ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ครับผมบ่าวป่องฟาร์มฮักเกษตรHD นะครับครับ วันนี้ผมจะพามาเบิ่งดอกจานนะครับ ดอกทองกวาวนะครับ สีเหลืองดอกไม้ประจำฤดูแล้งนะครับครับ เป็นดอกที่ให้สีสันสวยงามนะครับ มี2สายพันธุ์นะครับ ก็คือสายพันธุ์สีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หาเบิ่งค่อนข้างยากคือกันนะครับ มีบ่กี่ต้นนะครับ ส่วนสีส้มนะครับ สีส้มนี่จะหาเบิ่งได้ง่ายนะครับ ตามท้องไร่ท้องนากำลังเบ่งบานเต็มต้นเลยนะครับ ลักษณะของดอกก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือลักษณะเดียวกันนะครับ ขนาดก็ประมาณเดียวกันนะครับ แต่ว่า แบ่งกันที่สีนะครับ คือสีเหลืองกับสีส้มนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมว่าสีเหลืองนะครับ เป็นพันธุ์ที่ สวยงามนะครับครับ แล้วก็หายากนำนะครับ ต้นนี้ ดอกค่อนข้างหลายเลยนะครับ เพราะว่า เบ่งบานเต็มที่แล้วนะครับครับใบก็ บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่ว่า ใบไม้ต่างๆผลัดใบนะครับ ใบก็จะเริ่ม ลดน้อยลงนะครับ ก็จะมีใบใหม่เกิดขึ้นมาแทนนะครับ เป็นช่วงที่ดอกเบ่งบานเต็มที่นะครับ สามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ แต่ละต้น ว่าเป็นสีที่โดดเด่นนะครับครับเป็นสีสันของธรรมชาตินะครับ สีดอกจานสีส้มนะครับต้นนี้ สวยงามเลยนะครับกำลังเบ่งบาน เหลืองอร่ามเต็มต้นเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ดอกจานส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มนะครับตัวนี้คือ เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายากเลยนะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะครับ ทางเข้า บ้านกระเดียนนะครับตำบลกระเดียนอำเภอตะการพืชผลเฮานี่นะครับ ดอกจานสีเหลืองเนาะครับ
ครับครับบ่มีหายากอยู่ครับเกิดจากการแบบบ่กี่ต้นนะคันมี
ครับ อยู่ทางเข้าบ้านกระเดียนนี่เนาะครับ
แม่ทางเขาบ้านกระเดียน
ครับ
แม่มีสองต้นอยู่บ้านกระเดียนเบิดบ้านกระเดียนนี่
ครับ
นี่ม่วนขึ้นไปหันมันหันบ่ใหญ่
แหละ
เพราะว่าม่วนขึ้นไปหันก็แม่นสองสามต้นมันบ่ใหญ่มันตาย
อืม ครับ
เขาเจ้าก็สอนมาถามมาจากไหนล่ะ
ใหญ่มาสอนบ่ค่อยเป็นหน่วยดอกอันบ่ค่อยเป็นหมาก
อืม ครับ แต่ว่าสีมันเหลืองงามดีนะครับ
หาบ่มีหรอกครับ
ปกติ แม่นปกติจะเห็นแต่สีส้มนะครับส่วนมาก
ครับสีส้มดอกจานพื้นดอกจานสีแดงนั่นแหละครับสีส้มนั่นแหละ
ครับ ครับ
มันบ่มาใกล้เลยครับพวกมาสีเกตบุรีรัมย์สุรินทร์มาถ่ายเอาดิมาถ่ายรูปเอา
อีกต้นหนึ่งนะครับ ครับ ของดอกจานสีเหลืองนะครับ หรือว่าดอกทองกวาวสีเหลืองนะครับ ครับ อยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านกระเดียนนะครับ อยู่ตรงบริเวณปลายทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ ครับ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมา เพิ่นก็จะ แวะถ่ายรูปเป็นประจำนะครับสำหรับต้นดอกจานสีเหลืองนะครับเพราะว่าหาเบิ่งได้ค่อนข้างยากนะครับ ครับมีเพิ่นมาถ่ายรูปนำนะครับต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับก็ หลายคือกันนะครับช่วงนี้นะครับกำลังเบ่งบานเต็มที่นะครับสำหรับ ฤดูกาลของดอกจานนะครับก็จะเบ่งบานให้เบิ่งหลายเดือนเลยนะครับสีที่สดใสนะครับดึงดูดหมู่แมลงต่างๆนะครับ ตอมดอกนะครับ ผึ้งพวกหยังนี่นะครับพวกมาหากินเกสรดอกไม้นะครับ การขยายพันธุ์ก็ โดยการเพาะเมล็ดนะครับหรือว่าปาน ตอนกิ่งนะครับอันนี้เพิ่น ตอนกิ่งไว้นำนะครับ 2-3 อันนะครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่คนไทยสมัยก่อนนะครับนิยมปลูกในบ้านนะครับ โดยเฉพาะทางที่ปลูกในทิศใต้ของบ้านนะครับจะเสริมสิริมงคลกับ บ้านเรือนเฮานะครับ ดอกที่กำลังเบ่งบานนะครับเบิ่งคล้ายๆกับนกกำลังบินนะครับซึ่งจะแตกต่างจากดอกไม้ชนิดอื่นนะครับในส่วนของใบของดอกจานนะครับ ชาวบ้านทั่วไปเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ด แนวห้องหมงแผ่นนะครับหรือว่าห่ออาหารนะครับในสมัยก่อนนะครับดอกจานนะครับจะถือว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ หรือว่าท่านใดที่กดติดตามนะครับบ่าวป่องนะครับ เดี๋ยวผลงาน ต่อๆไปนะครับ ผมจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องหยังนะครับมานำเสนออีกก็ลองติดตามเบิ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ